Welcome back am auto วันนี้เราจะมาคุยกันอย่างละเอียดเกี่ยวกับเครื่องบินขับไล่สกัดกั้นรุ่นใหม่ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในโลกการบินทหารยุคใหม่ นั่นก็คือ MiG สี่สิบเอ็ด ซึ่งหลายคนอาจจะคุ้นว่าเป็นโครงการจากรัสเซีย แต่ในวันนี้เราจะหยิบมาพูดในมุมมองของไทยว่าหากวันหนึ่งประเทศไทยให้ความสนใจในเครื่องบินรุ่นนี้ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างทั้งในด้านสมรรถนะที่ถูกคาดการไว้ และราคาที่อาจกลายเป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจ ก่อนอื่นต้องบอกว่า MiG สี่สิบเอ็ด หรือบางครั้งถูกเรียกว่าพักดีพีนั้นถูกออกแบบมาเพื่อเป็นผู้สืบทอดต่อจาก MiG สามสิบเอ็ด ตำนานเครื่องบินสกัดกั้นความเร็วสูงในยุคสงครามเย็น MiG สามสิบเอ็ด ขึ้นชื่อเรื่องการบินได้เร็วเกิน Mach สองจุดแปด และสามารถทำหน้าที่ดักจับเครื่องบินทิ้งระเบิด ขีปนาวุธร่อนไปจนถึงเป้าหมายในระดับใกล้ชั้นบรรยากาศ แต่ MiG สี่สิบเอ็ด ถูกวางแนวคิดให้ยกระดับไปอีกขั้น ด้วยความเร็วที่อาจแตะ Mach สี่ ความสามารถบินสูงเกือบถึงขอบอวกาศ และการติดตั้งเทคโนโลยีตรวจจับและอาวุธที่ล้ำหน้ากว่าเดิม เรื่องสมรรถนะคือสิ่งที่ทำให้ MiG สี่สิบเอ็ด ถูกพูดถึงมากที่สุดรายงานหลายแหล่งคาดว่าเครื่องรุ่นนี้จะสามารถเร่งความเร็วได้ถึง Mach สี่จุดสาม ซึ่งเกือบสองเท่าของ เอฟ ยี่สิบสอง และเร็วกว่ามากเมื่อเทียบกับ เอฟ สามสิบห้า ที่ไทยเองก็เคยสนใจด้วยความเร็วระดับนี้การต่อสู้ทางอากาศแบบทั่วไปแทบเป็นไปไม่ได้เพราะเครื่องสามารถเลือกได้ว่าจะเข้าโจมตีหรือถอนตัวโดยที่ฝ่ายตรงข้ามตามไม่ทัน ยิ่งถ้าบินได้ที่ความสูงกว่า สามสิบห้า กิโลเมตร เท่ากับว่าสามารถเฝ้าระวังการยิงขีปนาวุธหรือแม้แต่สกัดเป้าหมายที่ความเร็วเหนือเสียงได้ตั้งแต่เนิ่นๆ ด้านเทคโนโลยีล่องหนแม้รัสเซียจะถูกวิจารณ์ว่าไม่สามารถทำได้เนียนเท่าฝั่งตะวันตกแต่ MiG สี่สิบเอ็ด คาดว่าจะใช้ทั้งรูปทรงที่ลดการสะท้อนเรดาร์ร่วมกับระบบรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ ทำให้แม้จะไม่เงียบกริบเหมือน เอฟ สามสิบห้า แต่ก็ยากมากที่จะถูกตรวจจับหรือยิงสกัด โดยเฉพาะเมื่อรวมกับความเร็วระดับ Mach สี่ การจะล็อกเป้าแล้วปล่อยขีปนาวุธใส่จึงแทบเป็นไปไม่ได้ ในส่วนของอาวุธ MiG สี่สิบเอ็ด ถูกคาดว่าจะติดตั้งขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงระยะไกลเกิน สี่ร้อย กิโลเมตร ซึ่งสามารถทำลายเป้าหมายได้ตั้งแต่ยังไม่ถูกเรดาร์ฝ่ายตรงข้ามจับได้ บางข้อมูลบอกว่ามีการพัฒนาอาวุธต่อต้านดาวเทียมด้วย หากเป็นจริงนั่นหมายความว่า MiG สี่สิบเอ็ด จะไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินรบคุ้มครองน่านฟ้า แต่จะกลายเป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ที่สามารถป้องกันประเทศได้ทั้งจากฟ้าและจากอวกาศ ทีนี้ถ้ามามองในมุมของประเทศไทย ต้องยอมรับว่าน่าสนใจไม่น้อยกองทัพอากาศไทยเคยใช้ทั้งเครื่องฝั่งตะวันตกอย่าง เอฟ สิบหก ไกรเพนและก็เคยมีความสัมพันธ์กับฝั่งตะวันออกเช่นกัน ดังนั้นการคิดถึงความเป็นไปได้ในการมี MiG สี่สิบเอ็ด ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันเกินไปแต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือราคาเพราะถึงตอนนี้ยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่ผู้เชี่ยวชาญประเมินว่าหากเข้าสู่สายการผลิตจริง ราคาต่อเครื่องอาจสูงถึง สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งแพงกว่า เอฟ สามสิบห้า ที่อยู่ราว แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์อย่างชัดเจนและใกล้เคียงกับค่าใช้จ่ายของ เอฟ ยี่สิบสอง ที่อเมริกาเลิกผลิตไปแล้ว ดังนั้นหากประเทศไทยจะลงทุนจริง ก็คงไม่สามารถซื้อจำนวนมากได้อาจซื้อเพียงไม่กี่ลำในฐานะเครื่องบินเชิงสัญลักษณ์หรือเรือธงประจำกองทัพอากาศมากกว่า และที่สำคัญคือค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา เครื่องบินที่บินเร็วขนาดนี้ย่อมกินเครื่องยนต์มากกว่าปกติ ต้องใช้เชื้อเพลิงพิเศษและต้องมีโครงสร้างพื้นฐานรองรับ ไม่เพียงแค่เรื่องเงินแต่ยังรวมถึงการฝึกบุคลากรและการพึ่งพาอุตสาหกรรมรัสเซียอย่างต่อเนื่อง ในมุมเปรียบเทียบกับฝั่งตะวันตก อย่าง เอฟ สามสิบห้า นั้นแม้สมรรถนะความเร็วสู้ไม่ได้แต่ เอฟ สามสิบห้า มีจุดแข็งคือระบบสนับสนุนครบวงจร การเชื่อมโยงข้อมูลกับพันธมิตร และความล้ำสมัยด้านการรบเครือข่าย ซึ่งเข้ากับยุทธศาสตร์ของหลายประเทศ รวมถึงไทยที่มีความสัมพันธ์กับสหรัฐ การตัดสินใจเลือก MiG สี่สิบเอ็ด จึงไม่ใช่เรื่องแค่ความแรงหรือความเร็ว แต่เป็นเรื่องของทิศทางนโยบายและพันธมิตรระดับชาติด้วย อย่างไรก็ตามหากพูดจากมุมรีวิวเท่านั้น MiG สี่สิบเอ็ด คือเครื่องบินที่ถ้าเกิดขึ้นจริงจะสร้างมาตรฐานใหม่ในวงการการบินทหาร มันจะเป็นเครื่องบินที่เร็วที่สุด บินสูงที่สุดและอาจติดอาวุธที่หลากหลายที่สุดในโลก แม้ราคาจะแพงเกินเอื้อมแต่สำหรับประเทศที่ต้องการสัญลักษณ์ของพลังทางทหารหรือเครื่องมือยุทธศาสตร์เฉพาะทาง นี่คือตัวเลือกที่ไม่เหมือนใคร ดังนั้นในภาพรวม MiG สี่สิบเอ็ด สำหรับไทยอาจเป็นเรื่องที่ยังอีกไกล แต่ในเชิงการรีวิว มันคือการก้าวกระโดดของแนวคิดเครื่องบินสกัดกั้นที่ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อดวลกลางอากาศแบบเดิม แต่ถูกสร้างมาเพื่อควบคุมท้องฟ้าในทุกระดับ ตั้งแต่ระดับพื้นดินจนถึงขอบอวกาศ และถ้าวันหนึ่งมันปรากฏตัวจริงพร้อมเข้าสู่ตลาดโลก การพูดถึงเรื่องสมรรถนะและราคาของ MiG สี่สิบเอ็ด จะไม่ใช่แค่การวิเคราะห์บนกระดาษอีกต่อไป แต่จะเป็นการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ของหลายประเทศรวมถึงไทยด้วย